เริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddhism f o r w v r d please รายการดีมีสาระที่นำาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนามาพูดคุยกับชาวพุทธนานาชาติรายการนี้ต้องขอกราบขอบพร,พระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรยานกรรมการมหาเทระสมาคมเจ้าวาดวัดยันนาวาเขสตสาทรถถกรุงเทพที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสาม,มาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยเพล ไปยังสาธารณชนเป็นประจำวันนี้วันนี้ก็เช่นเดียวกันเราโชคดีเหลือเกินเราได้จัดก,กิจกรรมอยู่กรดหมดทุกสัญจรที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ได้เชิญชาวพุทธนาน,นาชาติมาร่วมกิจกรรมกับเรามีทั้งฝรั่งจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีพระจากประเทศอินเดียจากประเทศศรีลังกาจากประเทศลาวกัมพูชามาร่วมกิจกรรมกับเราเมื่อเราเสร็จกิจกรรมแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะนำนะท่านเหล่านั้นมาพูดคุยเพื่อเป็นการพรีเซนตะ์ power of Buddhism นะหรือว่าพลังของชาวพุทธนานาชาติไปยังท่านผู้ชมทั่วโลกเลยทีเดียววันนี้มานั่งอยู่กับเราแล้วนิสิตนานาชาติจาก IBC หรือว่าชาวพุทธนานาชาติพบกับท่านแรกเป็นพระมาจากประเทศศรีลังกาพบกับ venerable dammasiri องค์นี้คุนะ้นหน้าคุ้ตาในญะาติโยมนะ เคยมาเริ่มกิจกรรมกับเราหลายครั้งแล้วท่านที่2มาจากประเทศอินเดียมองโกเลียนะอยู่นู้นทางทิศเหนือของอินเดียพบกับวเนอร์เบิลอัครธรรมะสาธุอ่าเนอร์เบิลดามัสลิ u Very happy be here happy uh, <with> you. ah. to with to Good know o ุชโนบาลดิษนะทั้งสองท่านก็บอกว่าสบายดี Venerable บิลดัมมัสลีจากศรีลังกาแล้วก็เวนเดอร์เบิลอาคัทธรรมจากประเทศอินเดียนะก็ถือว่าเป็นนิสิตจาก IBC ทั้งสองท่านแล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์อันดีกับทางวัดเทพธิดารามมีการมาร่วมกิจกรรมกับเราหลายรอบแล้วโอเคคันยูชเชอร์มี about your life when you stay in Thailand Venerable บิลดัมมัสลีอ่า I'm very Uh, happy to stay in Thailand. Yeah, I feel comfortable mm -hmm. uh, because I also uh, Theravada Buddhist monk and Thailand also Theravada Buddhist country. Mm -hmm. uh, I have no any uh, danger or any uh, stress when I stay here. Mm -hmm. It's very good, happy. I can join with uh, ceremony mm -hmm. with Thai people, Thai monk. Yeah, I can uh, see. can uh, uh, participate at every uh, religious activities mm hmm. uh, it's uh, very nice for you yeah okay uh huh. i think so ได <c oughs> uh, ้ถามท่านว่าเอ่อคุณช่วยเอ่อบอกกาความรู้สึกของคุณในขณะที่คุณอยู่ในเมืองไทยเ n วอร์ l บิลดัมมสลิจากศรีลังกาท่านก็บอกว่าเอ่อท่านรู้สึกดีมากที่ได้มาอยู่มาศึกษาอยู่ที่ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะ นะท่านอยู่ที่นี่มาถึง3ปีแล้วนะเรียนมา3ปีแล้วปีนี้เป็นปีสุดท้ายปีหน้าท่านก็จะจบนะจบปร,ริญญาไม่รู้ว่าจะเรียนต่อหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยถามกันต่อไปท่านก็บอกว่าท่านรู้สึกว่าท่านอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขก็เพราะว่าท่านบวชนะในสายของอสยามนิกายนะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าเหมือนกับบ้านของท่านเพราะว่าเมื่อท่านบวชนะท่านบวชในสยามนิกายไนะม่ใช่ศรีลังกา นั้นความรู้สึกก็เหมือนกับว่ามันอบอุ่นแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ประเทศไทยซึ่งเป็นเหมือนกับบ้านของท่านเลยทีเดียวแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมายท่านบอกว่าเมื่อท่านบวชในสยามนิกายเนี่ยท่านมาอยู่เมืองไทยท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมเช่นมีการสวดมนต์มีการไปฉันเพลมีการฝึกสมาธินะร่วมกิจกรรมกอชะพุทธมากมายทีเดียวท่านพักอยู่ที่ปักธงชยัยนะที่วัดโพเมืองปักหรือว่า วัดโพชื่อสั้นๆวัดนี้มีนิสิตนานาชาติไปพักอยู่หลายรูปด้วยกันเพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยจนฬาลงกรณ์วิทยาลนะ And you too uh, Tell me about your life in Thailand when you study in Thailand Well อาจารย์ Thailand is a very beautiful country mm hmm. and uh, people of Thai uh, Thailand uh, are very kind-hearted uh, they are very uh, welcoming to foreigners mm -hmm. especially uh, those who come for even uh, to study buddhism here as we know thailand is a buddhist country mm -hmm. and being in thailand it has been a great uh, experience for me because here i can um, stay very comfortably without any worries mm -hmm. uh, i don't have to worry anything <laughs> that's great thing mm -hmm. <laughs> wherever even if i travel here and there, mm -hmm. and i don't have any problem, because uh, thai people, they give more uh, preference to monks. Uh. so it is not just uh, that i have been also experiencing lots of things in uh, thailand, mm -hmm. exploring many things and learning mm -hmm. from uh, thai cultures and traditions. okay, thank you very much, tan akatama. เวเนอร์เบอากาธรรมะจากประเทศอินเดียก็ได้ให้ทัศนะท่านบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็คนไทยเป็นคนที่มีจิตใจดีงามเมื่อมีพระนานาชาติมาอาศัยอยู่มาศึกษาเหมือนอย่างท่านนี้ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีทําใไมรู้สึกว่าสบายใจไม่รู้สึกว่า,า,ม,วามีความแปลกแยกหรือว่ามีความทุกข์ในเรื่องใดๆรู้สึกเหมือนกับว่าเ,เป็นกันเองเหมือนญาติพี่น้อง ท่านจึงมีความสุขมากที่ได้มาศึกษาเรียนในเมืองไทยแล้วก็ท่านก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างในศึกษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเมืองไทยของเราก็ต้องคุยกับญาติโยมนิดหนึ่งบอกว่าท่านเวโรเบลอักคธรรมะท่านนี้มาจากประเทศอินเดียบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเออทำไมมาจากประเทศินเดีแต่หน้าตา คนนี้ยังดูเหมือนอินเดียมากกว่าองค์แรกดมัสลิแต่องค์นี้บอกมาจากอินเดียหน้าตามไม่เหมือนอินเดียก็ต้องบอกก่อนว่าท่านเป็นอินเดียเชื้อสายมองโกก็คือเป็นมองว่าเหมือนชาวไทยภูเขาชาวอินเดียที่อยู่บนที่สูงทางทิศเหนือของอินเดียไปทางเ,ออเนปาลไปทางภูเขาทิมาลายเพราะนั้นท่านก็จะมีผิวพรรณหน้าตาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆคล้ายกับคนไทยเรานถือว่าเป็นการโชคดีมากๆที่ได้เออเออ พระชาวอินเดียพม่มงโกมันทังคุยกับเราในวันนี้ How do you feel when you join my activity in k a n c h n b u r i Province, Lakham? Yeah, it's very uh, fortunate and noble occasion mm hmm. because um, I could have uh, opportunity to accumulate merits uh, punya <Yeah. S 2> uh, It is very important for this life and mm. next life too. Mm hmm. uh, not only me. many of other people who were participated to the that uh, ceremony mm -hmm. they also uh, accumulated merits mm -hmm. uh, they join and uh, they chanted mm -hmm. and meditate uh, like this various kind of um, activities mm -hmm. they have done and accumulated merits especially the elderly people old one yeah. Uh, they also got chance to uh, accumulate merits because of your mm -hmm. dedication, you uh, lead them to do yeah. such uh, good deeds and uh, they could have chance to yeah. get a very good occasion to their life to be success yeah. in this life, be happy. Uh, happiness is the uh, like, like uh, doing such a thing, Mm -hmm. One can be happy mm -hmm. it is called pu අව සදදාය භික්කවේ සද්දෝ කළපුත්තෝ බහුම් ප්ඥම් පසවති. because of, mm, faith onොද බුද්ධ දම්මඇ සග. people accumulate merits mm, mm -hmm. uh, lot of, of merits mm. yeah. uh, because they become සදධාව uh, faith on Buddhism because of I think your service, because yeah. of uh, pravisuddhi varapon mm. uh, they got chance, they uh, ha, got chance to do such a thing, mm. it's very important mm, okay. uh, you also uh, giving dhamma mm -hmm. it is also we call sabba dhamma dhanan all the gift uh, excel uh, that dhamma excel all the gift mm. giving dhamma mm -hmm. is very important valuable ใช่โอเค thank you very much นะท่านได้พูดหลายเรื่องเลยเทีเดียวอันดับแรกท่านบอกว่าท่านโชคดีมากเลยที่ได้มีโอกาสมาเร่่มกิจกรรมกับเราด้วยการสดมนเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมพร้อมกับพระญาติโยมชาววาัชทพทิดารามไปอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านมาท่านบอกว่าเป็นความโชคดีของท่านที่จะได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ร่วมสะสมบุญฉันใช้คำว่าปุญญ นะคือได้ร่วมกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลกับวัดทิพย์ธิดารามกับอาตมาภาพในช่วงที่ผ่านมาและท่านบอกว่าไม่เฉพาะตัวท่านเองเท่านั้นที่โชคดีได้สะสมบุญกุศลได้ทําความดีร่วมกันแม้ญาติโยมนะที่ไปกับเราประมาณ40กว่าท่านเกือบห้าสิบท่านก็เหมือนกันได้มีโอกาสได้สั่งสมบรมีสั่งสมปญอยังร่วมกันท่านอ้างพุทธพจน์บอกว่านะบุญนั้นเป็นที่พึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตที่เกิดมา แล้วก็ทาให้เรานั้นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันได้เห็นสัจจะของชีวิตได้พูดธรรมะท่านบอกว่าท่านได้เห็นอัตมาภาพได้พูดคุยได้ให้ธรรมะขยันโยมท่านบอกว่าท่านชื่นชมแล้วก็ท่านบอกว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทัาปวงท่านก็มีความภูมิใจที่ร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้สาธุ and you too whenever I got the how you feel about your joy my activity last time I s h o u l h a n a b u r i p l e Yes, Ajahn, it was an amazing experience for me mm -hmm. to participate. Uh, yeah, this two days mm -hmm. uh, retreat, we mm -hmm. can say retreat and other uh, Dhamma yeah. activities mm -hmm. that was conducted during these two mm -hmm. days with uh, meditation, group yeah. meditation, yeah. Uh, uh, chanting together. Mm -hmm. When you invited me first yeah. time. Mm -hmm. I was very much excited. Really, I was very happy to uh, to get your invitation, yeah. and uh, I I feel really fortunate myself to be able to participate in this kind of uh, religious activities because uh, this is first time for me uh. that <laughs> I I am participating in this kind of uh, mm. activities. Yeah. Uh, before I have been to meditation center only, mm -hmm. but not like uh, going with tent mm. and with many uh, devotees, monks and uh, doing religious things, uh, religious activities together, mm -hmm. meditating together and chanting together mm. and um, going around mm. in a beautiful uh, national park. Yeah, <laughs> beautiful. <laughs> uh, beautiful mm. with uh, a beautiful river yeah. surrounded by... Uh, yeah. Green trees. <laughs> <laughs> yeah. And it, it also gives lots of encouragement mm -hmm. to, to me, mm -hmm. to other people, to have more faith mm -hmm. towards Buddha, Dhamma, and mm -hmm. Sangha, and to practice more Dhamma yeah. in our daily life. Mm -hmm. This is amazing, really amazing experience for me. I cannot forget this experience <Okay. S 1> in my life. o n t o k n o w a b b u d t h i s t h a n k you very <laughs> much. ท uh, ่านบอกว่าท่านตื่นเต้นท่านรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆที่ท่านได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมการปฏิบัติธรรมการที่เราได้เคลื่อนย้ายผู้คนจากเมืองอันวุ่นวายไปอยู่ที่ธรรมชาติอยู่ท่ามกลางอุทยานแห่งชาติมีป่าไม้เขียวขจีมีแม่น้ำที่สวยงามสะอาดได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเป็นเรียกว่า international เอ่อแอคิวิตี้คือเป็นกิจกรรมนานาชาติท่านว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์และเป็นครั้งแรกของท่านเลยที่จะปฏิบัติร่วมกับชาวพุทธในเมืองไทยของเราถือว่าท่านขอบคุณมากๆที่ได้ท่านได้มีโอกาสม่มก,กิจกรรมกับเราแบบนี้โอเค And you, ออเ e อร์เนบลเดอ a l i I would e to know why why did you choose to study in Thailand Because you are a student. <laughs> yeah, yeah. Yeah, yeah, now I'm a student. Mm -hmm. uh, because I wanted to get experience yeah. in uh, outside of my country. Uh. Um, that's the uh, one thing. Otherwise I wa want to improve my English knowledge yeah. uh, and uh, with the Buddhist teaching mm. uh, because I can spread Buddhism to other countries. Mm -hmm. That's main reason to come to your country ไทยแลนด์อ h ่นๆไทยแลนด์ also very good เรื่อง a า a Buddhist country เราได้ถามท่านว่าจึงได้เลือกมาศึกษาเราเรียนอยู่ที่ประเทศไทยของเราท่านก็บอกว่าท่านอยากจะศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างโดยเฉพาะเมืองไทยของเราเป็นเมืองที่มีพระพุทธศาสนาที่แข็งแรงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของนานาชาติแล้วก็ ท่านก็มีความสุขที่จะมาศึกษาเ,าเรียนอยู่ที่เมืองไทยของเรานะโดยเพราะท่านได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรูนะ้วัฒนธรรมที่มันแตกต่างแล้วก็ท่านได้พัฒนาภาษาอังกฤษของท่านด้วยว่าท่านอยู่ที่ประเทศของท่านนั้นท่านก็เป็นครูสอนอยู่แล้วแต่พอมาเรียนที่ i n t e r n a t i o n a l b r i o l l e g e เนีนะ่เป็นการเรียนภาพภาษา,ษาอังกฤษนะเรียกว่าหลักสูตรอินเตอร์ท่านก็ต้องการพัฒนานะองค์ความรู้ของท่านเพื่อเอาไปใช้งานในการสอนนักศึกษาต่อไป and you too นะ Why? why did you choose to study in thailand? as we all know, thailand is a buddhist country. Yeah. and uh, since uh, buddhism was established in thailand, mm -hmm. thai people have been uh, preserving the pure buddhism mm. uh, since then. Yeah. and uh, not just preserving in books, mm -hmm. but they also practice it. In their daily life, mm. which is more important mm. uh, in order to get the benefit mm. of uh, Buddhism. And uh, this is one reason why I chose uh, uh, Thailand to study mm -hmm. Buddhism. Before I came to uh, Thailand, yeah. uh, I was in Myanmar also for oh. three years. Oh, good to about uh, Yes, uh, because uh, there also I got some experience. Mm. As everyone knows, India, though Buddha was born there, but no Buddhism right now. Yeah, I know. Mean. <laughs> and it, it's not flourishing like mm. before. Mm. So, this is one reason. And another thing uh, is, uh, here in Thailand, I can uh, learn not just Buddhism, yeah. I can also learn many. Uh, traditions buddhist traditions mm -hmm. and cultures which can be adopted in uh, my country also in india mm -hmm. as well as in my own place you know. uh, because my community people they have been buddhist for long long time uh, but like uh, yes uh. but it is unfortunate that they don't understand real buddhism uh. so this is another reason that I choose it because I want to learn uh, Buddhist traditions also. Yeah. Therefore, and another thing is, uh, Thailand is, uh, is uh, a support, supporter of Buddhism. Mm -hmm. And it also, uh, you know, try to spread mm -hmm. uh, Buddhism uh, everywhere yeah. in this world. Mm -hmm. Okay, thank you very much. Mm -hmm. Na, สาเหตุที่ท่านมาเรียนมาศึกษาอยู่ที่เมืองไทยก็เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะท่านก็อยากจะมาศึกษามาเรียนรู้เพราะที่ท่านทราบมาว่านั้นคนไทยของเรานั้นเนี่ยนอกจากจะนับถือพระพุทธศาสนาแล้วคนไทยก็มีการประพฤติปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามนะคําสอนพระพุทธเจ้านั้นท่านก็อยากจะมาศึกษาเพราะว่าในอินเดียนั้นเป็นที่รู้กันว่าเป็นบ้านเกิดของพระพุทธเจ้าแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ก็ท่านก็ได้มาเมืองไทยอยากจะมาศึกษาเราเรียนเก็บเอาความรู้ไปใช้ที่บ้านเกิดของท่านนะอีกอย่างหนึง่งท่านบอกว่าก่อนที่ท่านจะมาเมืองไทยเนี่ยท่านก็เคยไปอยู่ที่ประเทศพม่ามาแล้ว four year three years สปีนะไปะอยู่มา3ปีที่ประเทศพม่าเพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสมาธิเพราะว่าประเทศพม่านั้นก็มีการสอนเรื่องสมาธิถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวอยู่ practice meditation จู yes อาจารย์ <Aj ahn. S 1> avez h ด uring holidays we used to go to meditation center and practice sometime one month one month oh very good to know about this and me too I would to go one day นะท่านยังบอกอีกว่าที่ท่านเลือกมาเรียนที่เมืองไทยอีกน่ก็คือท่านรู้ว่าคนไทยนั้นจิตใจดีงามคนไทยซั o พอร์ตแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะพระที่มาศึกษาเรียนจากต่างประเทศให้การดูแลโดยเพาะ การออกรับบิณฑบาตการให้ความประทับ่างๆนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ดีมากเหมาะที่พระที่จะมาศึกษาเรียนกันเท่าว่าอย่างนั้น What is the name of your temple uh, uh, in, in in Sri Lanka? I want to know because many people wish uh, t v maybe one day uh, they visit mm hmm. your country, visit your temple too. The name yeah, of your temple yeah. uh, The name of my temple is Sammahavihara a Mm -hmm. in Gampaha district mm -hmm. because our country not so big uh, everyone know yeah. uh, every places mm -hmm. uh, mm -hmm. Gampaha district yeah. also uh, famous district yeah I think most of population is uh, live in Gampaha yeah. ah. also uh, development. Mm -hmm. uh, uh, it is the name of um, my temple mm -hmm. Sama Mahavihara yeah. but I have another temple in rural area mm -hmm. uh, and I develop, and people also uh, offer me that oh, temple, yeah. and I I would like to uh, develop that temple because no one want to take care uh, undeveloped people, and mm. they do not want to go to the rural area. Mm. Everyone want to stay. Yeah. Many of them would like to stay at uh, city, yeah. in oh, the city. Yeah, yeah. Okay, <laughs> <Put your body. laughs> yeah. นะเราก็ได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่อง v ว n e r เนเบิลเดมัส i ลีท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วตอนนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะท่านอยู่ที่วัดสามาวิหาระนะกัมปะเดสติกหรือว่าเมืองกัมปะนะตอนนี้เวลาในเบรกแรกของเราหมดลงแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพบกับสิ่งน่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวเรามาถามคําถามนี้กับ v ว n e r เนเบิลอักขธรมะกันต่อไปตอนนี้เขาเบรกสักครู่เดียวขอจเจริญพร